ธรรมะสั้นๆให้หมั่นคิด กาลามสูตร10 ข้อที่8คืออะไร พุทธะเคยสอนไว้ว่ามา ทิฏฐินิชฌานขันติยา ดูก่อนท่านทั้งหลาย อย่าปลงใจเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อถือ เพราะเข้าได้กับทฤษฎีที่ได้พินิจพิเคราะห์ไว้แล้วต่อเมื่อใด ท่านได้รู้ท่านได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วว่าธรรมเราใดเป็นกุศล ธรรมเราใดเป็นอกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ จึงควรละหรือควรปฏิบัติตาม พุทธะท่านสอนไว้เช่นนี้ จงหมั่นคิด หมั่นตรอง หมั่นพิจารณา หมั่นปฏิบัติตามให้ถ้วนทั่วทุก